คำนี้เพลงอะไร
เพลงอะไร
นั่นดิกูต้องมานั่งเดาแล้วเพลงอะไร
แรกนะ
ครับ
ลัด
ลัด
ลอลิง หายอากาศลอเด็ก
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยได้ยินคำว่าเพลงขึ้นด้วยคำว่าลัด
ลัด
มันก็พูดอย่างนี้ทุกเพลง
ลัดอะไรวะ
ลัดดาแลนด์ ลัดแรกพบ
รัดแท้รัดที่อะไรรัดไป
อะไรมันลัด
เอ้ย เอากูไปคำที่สองให้ก็ได้ ป่า
ไอ้เหี้ยต้องไปขับเพลงมึงแล้วไม่ใช่เพลงกูชัวร์
เพลงรัดป่าเนี่ยเป็นเพลงกูแล้ว
มันต้องเป็นเพลงอะไรที่มึงฟังอ่ะ
อ่ะคำที่สามอะไรก็ได้ฝ่า
ลัดป่าฝ่าดง
ลัดป่าฝ่าดง
แล้วป่าวาดง อะไรที่มันสร้อยต่อ
ลัดป่าฝ่าดง
มานี่มานี่มานี่คนคิดคนคิดมาใบ้ดิคนคิด
ลัดป่าฝ่าดง
คนคิดมาใบ้ได้ไหมยากว่ะ
คำที่ห้าธง
โอ้โห
ลัดป่าฝ่าดงพงไพร
ใช่
ลัดป่าฝ่าดงพงไพร
เขียนกลอนปะเนี่ย ใครจะไปตอบได้พี่
เออมันต้องใบ้มาให้ลึกกว่านี้
พี
นี่คือลึกสุดแล้ว
่
ลัดป่าฝ่าดงคือใบ้ลึกสุดแล้ว
ชื่อเพลงลัดป่าฝ่าดง
ถูกต้อง
ใช่ ก็ใช่แหละ
นักร้องชื่อพงไพร
ไม่ใช่
มันโคตรเหี้ยเลยมันต่อเป็นกรเลย
พงไฟมาริยาบรรจง
ใครรู้ชื่อนักร้องทำไง
ก็คอมเมนต์มาไม่มีใครรู้หรอกเพลงอย่างนี้
เขาฟังตั้งเจ็ดล้านเลยนะเว้ย
เจ็ดล้านเลยเหรอ